มอนตอน โนบิตะสอบได้100 คะแนนเต็ม
ฮะ นี่เราฝันไปหรือเปล่าวะเนี่ย ไหนลองหยิกดูดิเจ็บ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 เอ้ย ทำไมมันจะดูกี่รอบก็100 คะแนน ครูครับ
เดี๋ยว
รอ100 คะแนน
แม่ครูเองก็ไม่จะเชื่อสายตาเหมือนกันนะแต่ว่าเช็คกี่รอบมันก็100 คะแนนจริงๆนั่นแหละโนบิตะ เธอทำได้ดีมากเลย
ยาฮู ที่ผ่านมาเราคิดว่าตัวเองเป็นคนที่ไม่ได้เรื่อง แต่สุดท้ายความสามารถจริงๆก็ปรากฏ <laughs> เอาไปอวดทุกคนดีกว่าใจเย็น เดี๋ยวก่อนนะ อวดแบบนี้มาดูไม่เท่เอาซะเลย ของแบบนี้ควรจะปล่อยให้พวกเขาเห็นเองมากกว่ามั้ง
ฉันเห็นในทีวีเขาพูดอย่างนั้นน่ะนะ
ฉันเองก็ดูเหมือนกันสุดยอดมากเลยนะนึกไม่ถึงเลยว่าคนคนนั้นจะเป็นแขกรับเชิญปริศนาด้วยล่ะ <laughs> ตะลึงตึงตังไปเลยเนาะ
มันก็น่าตะลึงอยู่เหมือนกัน
ใช่ใช่ใช่แล้วก็คุณลุงอายุ90คนนั้นนะอุ๊ยจริงจังสุดๆไปเลยล่ะแอนเนาะแม้แต่น่าสงสารเนาะ
ทำไงได้อ่ะ
อะไรอ่ะฮะ
มีกระดาษข้อสอบตกอยู่อะ กระดาษของใครกันอะ โอ้ยยอดเลยได้100 คะแนนเต็ม
ถ้าได้100 คะแนนยังไงก็ไม่ใช่ของโนบิตะแน่ๆอยู่แล้วนะ
มีชื่อเขียนเอาว่าโนบิโนบิตะ
แต่เป็นโนบิตะก็ไม่มีทางได้100อยู่แล้วบ้าหรือเปล่า
ไม่ชื่อก็แสดงมันต้องมีอะไรผิดพลาดไปสักอย่างแน่เลยเนาะ
เพอเจอ
ชิสุกะจ๋า ถ้าหากว่าฉันบอกว่าสอบได้100 คะแนนเต็มเธอจะเชื่อไหม
โนบิตะจ๊ะ คุณค่าของคนเรานะไม่ได้วัดกันที่คะแนนสอบเพียงอย่างเดียวหรอกนะ โนบิตะจ๊ะโนบิตะเป็นคนดีแล้วก็อ่อนโยนมากด้วยถึงสอบได้ศูนย์ก็ไม่เป็นไรหรอก ยังไงก็อย่าท้อแท้เชียวล่ะ คราวหน้าพยายามใหม่นะบ๊ายบาย
แม่ครับ แม่ครับผลสอบวันนี้น่ะ
โนบิตะขอโทษนะแต่ว่าแม่ปวดหัวตั้งแต่เช้าแล้วตอนนี้ยังไม่อยากดูคะแนนสอบหรอก
แย่แล้วล่ะแย่แล้วจะเอ๋ย
อุ้ยเจ็บ
โทษนะแต่ว่าฉันกำลังรีบอยู่อะ
เดี๋ยวมาดูนี่ก่อนสิ
นะอ๋อเยอะ100 คะแนนเจอ นี่นายโกงข้อสอบเลยเนี่ย
โอ้ย ทำไมอะทำไม มันเกินไปแล้วนะแบบนี้
คือขอโทษทีนะฉันกำลังรีบอยู่นะมันก็เลย บางครั้งเรื่องแบบนี้มันก็เกิดขึ้นได้นะการที่โนบิตะบังเอิญได้100 คะแนนเต็มมันก็ไม่ใช่เรื่องที่เป็นไปไม่ได้นี่
ไม่สนใจแล้วล่ะ ที่คนอย่างฉันสอบได้100 คะแนนเต็มคงเป็นเรื่องผิดพลาด นอนกลางวันและสอบได้สูงคะแนนต่อไปดีแล้วล่ะ
อ้าวโถเอ้ยกลายเป็นสร้างแผลในใจให้เขาไปซะละ แบบนี้ต้องทำอะไรสักอย่างแล้วคุณพี่
การเรียกเรื่องราวให้คนรับทราบ การทำให้เชื่อและแสดงปฏิกิริยาตอบสนองอย่างที่ต้องการคืองานของผมครับ
รู้แล้วล่ะ ถึงเอานายออกมาไงล่ะ คือว่าเรื่องที่โนบิตะเขาสอบได้100 คะแนนฉันอยากจะให้นายทำให้ทุกคนเขาเชื่อ และก็รู้สึกประทับใจหน่อยอะ
ระดับไหนดีล่ะครับ สูงกลางธรรมดาพิเศษมีให้เลือก4ระดับด้วยกันครับ
โอ้โหสูงเอ้ยไม่สิเอาพิเศษยอดเลยนะ เริ่มจากแม่ก่อนนะ
แบบนี้พูดต่อหน้าตรงๆไม่ได้ผลมนุษย์น่ะไม่เชื่อในสิ่งที่หนังสือพิมพ์หรือว่าทีวีหยิบมานำเสนอนะครับ ผมจะใช้คลื่นไฟฟ้าพิเศษทำให้ผู้ประกาศข่าวพูดเรื่องนี้ออกมา
ขออภัยที่แทรกรายการนะครับ ตอนนี้มีข่าวด่วน
เอ๊ะ
อะโนบิตะคุงคนนั้น เขา
โนบิตะ
สอบได้100 คะแนนเต็ม
100 คะแนนเต็ม โนบิตะนะ เออจริงเหรอ
จริงที่สุดเลยล่ะครับ
อ๋อไม่ได้ฝันไปใช่ไหมเนี่ย ไม่ได้ฝัน
ก็เอาแบบนี้นะฝากด้วยนะ
รับทราบครับ
โอ้ตายแล้วเรียบรีบไปแล้ว ต้องไปซื้อแป้งทอดรสราคาพิเศษแล้ว
เฮ้ยนี่ ได้ดูข่าวกันยัง
ดูแล้วล่ะใจแอน
ข่าวที่ว่าโนบิตะสอบได้100 คะแนนเต็มมันนะ
เออสุดยอดไปเลยนะโนบิตะ
อ๋อแต่ว่าฉันเองก็สอบได้เต็มร้อยมาตั้งไม่รู้กี่ครั้งแล้วนะ
ก็แกได้100เต็มนะมันไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรเลย
เพราะว่าคนสอบได้ก็คือโนบิตะถึงได้เป็นข่าวยังไงเล่า
เออมันก็เรื่องจริงนะโนบิตะคนนั้นสอบได้เต็มร้อยทั้งทีนี่เนอะ เท่านี้ยังไม่เรียกว่าระดับพิเศษหรอก ต้องให้คนใหญ่คนโตพูดถึงเพื่อให้เกิดผลตอบรับมากกว่านี้
ตอนนี้เราจะคุยกับดรเอไรจากมหาวิทยาลัยโทคุโจเกี่ยวกับข่าวในช่วงนี้นะครับ ดรครับ
โนบิตะคุงสอบได้100 คะแนนเต็มนะว่าเป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่มากเลยทีเดียวนะครับ เขาท้าทายเกี่ยวกับเรื่องยากๆพิชิตไปได้สำเร็จถือว่าเป็นเรื่องยิ่งใหญ่พอๆกับการที่โคลัมบัสค้นพบทวีปอเมริกา หรือยานอพอลโล 11 ลงจอดบนพื้นผิวดวงจันทร์เลยนะครับเนี่ย
นีลอาร์มสตรอง
นี่ฉันเห็นในทีวีแล้ว
คุณคะ โนบิตะนะโนบิตะ
ดีจังเลย ดีจังเลยนะปลื้มอ่ะ
พอกลายเป็นเรื่องที่โจษจันกันไปทั่วแล้ว ถึงไม่ต้องทำอะไรคนก็จะยิ่งโจษจันกันมากขึ้น เพิ่มคลื่นไฟฟ้าระดับพิเศษ โอ้ยมันน่าตกใจจริง ๆ เลยนะ
นี่พวกเธอ คือว่าเราจะทำรายการพิเศษนะ พวกเธอจะช่วยมาออกรายการ แล้วก็พูดถึงโนบิตะในมุมมองของเพื่อนๆให้ได้
ได้เลยค่ะ
ยินดีมากเลยล่ะครับ คุณผู้กำกับ
พวกเราสองคนเป็นเพื่อนซี้ของโนบิตะเขาเลยครับ
งั้นก็ขอเชิญคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะครับ
ด้วยความยินดีครับ
อุ๊ยเดี๋ยวต้องรีบไปแต่งหน้าก่อนแล้ว
โอ้ยดูสิบ้านนี้แหละใช่ สุดยอดของเด็กจริงๆนะทำไมข้างนอกเอะอะกันจัง
นั่นไง
เอาแม่ครับแล้วของว่างล่ะ
โอ้ เจ้าตัวโผล่มาพอดีเลย ไปกันเถอะ
ไปเหรอ ไปไหนอะครับ
ก็ไปสถานีโทรทัศน์ไงล่ะ
อะไรกันเนี่ย
โนบิตะ อุ้ยนายเก่งมากจริงๆเลยนะเพื่อนรักของฉัน
ไงพ่อหนุ่มเนื้อหอม
โนบิตะเธอยอดมากเลย
แหม ไม่ถึงขนาดนั้นหรอก
โนบิตะคุงคะรู้สึกยังไงที่ได้100 เต็มคะ
ผมน่ะ คือ ถ้าหากว่าผมเอาจริงแล้วก็แค่นี้มันเรื่องง่ายๆนะครับ
สบายใจเหรออ้าว รถฉลอง100 คะแนน ทุกชิ้นราคา100 เยนเหรอ เอ๊ะหรือว่าจะ อ้าว โห ยุ่งกันดิยุ่งกันดิ
และสิ่งที่โนบิตะจะทำเมื่อกลับถึงบ้าน คือนอนกลางวัน
รู้สึกแปลกๆพี่ลึกแฮะ
ตอนไปโรงเรียน มักจะไปสายและโดนสั่งให้ไปยืนหน้าห้อง และจำนวนครั้งที่สอบได้0 คะแนนค่ะ
พอทีนะครับพอได้แล้ว
ถ้างั้นต่อไปเชิญชม VTR เลยนะคะ
คุณรู้จัก ความหมายของคำว่า0 คะแนนหรือเปล่า มันคือการตอบผิดอย่างไร้กาจ ผิดแบบไม่มีถูกต้องเลยสักข้อเดียว มีบุรุษผู้หนึ่งที่สอบได้0 คะแนนต่อเนื่องมาตลอดจนเข้าขั้นเทพ เขาคนนั้นคือโนบิตะ
ปลื้ม
พอสักทีเถอะ
วิ่งได้ยังไงล่ะโนบิตะน่ะ
ขอลายเซ็นหน่อยนะ
ขอลายเซ็นค่ะ
แม่สวยจังเลย
ใช่ไหมล่ะครับ
เรื่องแบบนี้
นี่ความยิ่งใหญ่ของโนบิตะคุง แล้วควรจะให้วันนี้เป็นวันหยุดนะครับ
เฮ้ยไม่ว่ายังไงมันก็
ผมจะขอทำเรื่องขอทุนการศึกษาจัดตั้งรางวัลโนบิตะ
เฮ้ยทำเกินเหตุไปแล้ว
อาจารย์ โนบิตะ
Doraemon เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
หุ่นพี่อาร์มันทำเกินไปอะดิรีบกลับบ้านกันเถอะ
โอ้ยเออเหรอ
โนบิตะ100 คะแนนโนบิตะ
100 คะแนน
โนบิตะ100 คะแนนโนบิตะ
100 คะแนน
100 คะแนน
โนบิตะรอที่นี่แล้วกันนะ
Doraemon
100 คะแนน100 คะแนน
สักทีเถอะ
เฮ้ย เฮ้ยจะไปนี่ยกเลิกให้หมดเลยนะทำเหมือนกับทุกอย่างไม่เคยเกิดขึ้นเร็วๆเข้านะไม่ต้องถามแล้วยกเลิก
แล้วมันจะดีเหรอครับแน่ใจนะครับอุตส่าห์มาถึงขั้นนี้แล้ว
เร็วๆเอาเถอะนะเร็วๆเข้า
โอ้ย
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 อ้าว
อ้าว
โอ้ย
นี่มีอะไรกันเนี่ย
ฉันงงเนี่ยมาทำอะไรแถวนี้เนี่ย
มันเรื่องอะไร เรามาทำอะไรกันเนี่ย
กลับบ้านตากผ้าดีกว่าเจ็บเจ็บแต่ก็
โอ้เสียเวลาจริงๆเลย
รอดมาจนได้ เฮ้ยเกือบเอาชีวิตไม่รอด
ฉันเองก็ไม่รู้มาก่อนเลยนะว่าหุ่น PR นะมันจะทำได้ถึงขนาดนั้นน่ะ
เอาเก็บไปซะดีกว่าผลสอบเนี่ย
จะเอ๋ย นี่โนบิตะ
โนบิตะ
แม่ครับ
คิดจะซ่อนผลสอบอีกแล้วเหรอ
เปล่าครับคือว่า
เอามาดูสิ
ครับ
แหม เอ๊ะ100 คะแนน ปลื้มเดี๋ยวเอาไปใส่กรอบเรียบทองแปะฝาบ้านดีกว่า
จะแม่เลิกทำอะไรเวอร์สักทีเถอะครับ
สมบัติล้ำค่าของบ้านเลยนะ
โถก็บอกแล้วไงให้เลิกไงครับ
คุณคะ
อะไรกันโอ้ยโนบิตะทำได้ขนาดนี้
โอ้พ่อก็ด้วยอ่ะเนี่ย
เรื่องใหญ่เลยนะ
อะไรกันเนี่ย